คน อยู่หมดไหม
ไปโรงเรียนซึ่งของเมย์ก็ไปทำงาน
มีคนนึงไปโรงเรียนที่อ่ะ
คนนั้นนั่น
เอาหลานมาลูก
ไปโรงเรียนที่อ่ะ
คนนั้นนายคาดวันนี้
เก่งมากลูก ขอบคุณหนึ่งวัน นี่เราถึง
ตามซึ่งอันนี้ลูกก็ตาม ไปโรงเรียนของตัวเองดูรับประชาชนไป อันเด็กไปทัน ผู้ว่าบอกมาแล้ว
ขอผู้ว่าวันเด็กมาให้นะ
มอบได้เลยนะ เรา ร่วมนะ
เอามูลนิธิสงเคราะห์เด็ก เตรียมตัว ไม่เด่นนะจะนานก่อนจะได้งานไหนอ๋อ
พี่ไม่ควรจะเข้าไปเพราะว่ามันเขา
อ้าวเสร็จแล้วยังครับ
ก็คือเป็นครัวเรือนอยู่กัน เหมือนทุกท่านเห็นบ้านนะครับ บ้านเป็นสังกะสีผมก็มีลูกอีก3 คนใช่ครับ ก็คือจากสภาพปัญหาที่เราเห็นก็คือ
อย่าพาตัวเขามาไอ้
เขามาไม่รู้วันจันทร์หรือวันการไหนแดง
ทางนี้ทางผู้ใหญ่นี่ที่ติดต่อกับใครอะครับว่าเขาโอเคเดี๋ยวก็ตกลงเลย
พัฒนาชุมชนอำเภอ
ป้องจำค่ายาง
หรือว่ารับจ้างรับจ้างรับจ้าง
ต้องการงาน
สวัสดีค่ะ น้องก็ตัว
ไม่เฟิร์สนางคนร้ายไม่เฟิร์ส
นะคะแล้วก็นายกเหล่ากาชาดและแม่บ้านมหาดไทย
เอาของอะไร เชิญเสร็จแล้วใคร เอา หาทิปหาทิปเชิญ
เข้ามาเข้ามา
เอาเลยเอา
ขออนุญาตนะครับ1 2อีกรูปนะครับ1 2 3
มายังมูสงเคราะห์เด็กไม่มามูที่เด็กเนี่ยถือของถือของถือ
อาจารย์เป็นภาพให้หน่อย
จริงอ่ะคงใจร้านร้านอยู่นู่นอยู่ไกลอยู่ปากเมือง
อ๋อถ้าว่าอยู่ต้องคน
เอาหนึ่งสอง
เดินไม่ได้ด้วยเมื่อก่อนไปขึ้นหยดเที่ยมันเป็นกูไปเนินไปเดินไม่ได้เลยล้อม
สามารถทำได้
โอลานี่นี่นะนั่นแหละหัวเป็ดก็ต้องอยู่
ใช่ไม่ใช่อยู่ไปเลย
แต่ถ้าพวกหมดจะว่าถ้าเป็น
ก็ปัจจุบัน
ยายนั่งนี่เอานั่งนี่โอเคระวังน้ำคนนะ
ไปธนาคารแล้วก็
มานั่งนี่มานั่งนี่ไหนอีก
มีหลานอยู่ด้วยกัน3 คนนะครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย
มันนะ ตรงนี้บ้านมาบ้านนะ
มัน
นี่น้องมาตรงนี้น้อง
อันนี้ก็การโครงการของอำเภอไปเลย
สวัสดีค่ะ มาลูกแล้ว
แต่เดี๋ยวจะจัดการต่อให้นะ
สวัสดีค่ะอันนี้คนนี้ไปรับจักรยานมาแล้วด้วย
ในที่ไม่มีปัญหานะ
คุณครูขามานี่หน่อยคุณครูขา
ในอำเภอต้องคนบัวโลกนะที่โรงเรียนอยู่ไหน
คุณครูประจำชั้น
พอเราไปตรงที่บอก
คุณครูที่มาค่ะ
ว่า ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยววันนี้ได้หน่วยงานก็มานะ
เพราะวันเด็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เราไม่ได้
ได้เขามาให้ป้านะเพราะเรารู้ว่าเขาจะไม่กิน
พี่ป้อมนับพี่ป้อม
มันกินเอง
ห้องน้ำอยู่ด้านนอก